พี่ครับพี่ครับ ผมอยากได้เพชรมากเลยครับ สอนวิธีหาเพชรให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ฟึบไงล่ะเอฟเฟกต์กู ตอกตอกตอก เอ็งคิดถูกแล้วไอ้น้องที่มาหาพี่ จากประสบการณ์ของพี่ที่เล่นเกมนี้มาอย่างยาวนานได้ได้ผ่านอะไรมามากมายอย่างโชกโชนแล้วแล้วนะ จะบอกเราจะบอกวิธีให้อย่างกระชั้นชิดเอง วิธีที่หนึ่งมึงต้องเติมเกม ถ้าหากมีเงินมึงจะได้ทุกอย่างที่มึงต้องการภายในเกมนี้อย่างแน่นอน เพียงแค่ผูกบัญชี wallet กับตัวเกมเท่านี้เราก็จะได้เติมเกมอย่างง่ายดายทีนี้เราก็ไม่ต้องฟาร์มให้เหนื่อยจนเหงื่อออกง่ามตูดอยากจะเอาเพชรไปซื้อ skin หรือขายต่อก็ตามแต่ใจปรารถนา แต่ชิบหายกูไม่มีเงินเติมเกมเลยแม้แต่บาทเดียว
แต่ถ้าบ้านใครพ่อรวยอยากจะเติมเกมก็เติมไปเลย
ส่วนตัวพี่นั้นได้เติมเดือนละสามสิบบาทก็ถือว่าหรูแล้วแล้วนะ
วิธีนี้ใครๆก็รู้ครับพี่ คือว่าที่ผมสงสัยก็คือ สายฟรีจะหาเพชรจากไหนครับ
โอ้ อืม ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก ปล่อยให้กูโชว์โง่อยู่ตั้งนาน วิธีที่สอง ฟาร์ม monster คราวนี้เราก็มาพูดกันแบบจริงจังก็แล้วกัน แน่นอนว่าการฟาร์มเป็นวิธีพื้นฐาน normal manual ผู้เล่นทุกคนจะต้องได้เริ่มฟาร์มตั้งแต่หนูเวลหนึ่งไปจนถึงมังกรเลเวลสองร้อยห้าสิบ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ แน่นอนว่ามันอาจจะดูไร้จุดหมาย แต่ถ้าหากเราเป็นสายฟรีมันก็ไม่มีวิธีอื่นอีกแล้ว สิ่งที่สายฟรีทำได้เพียงอย่างเดียวคือการฟาร์มแล้วก็ขายของ ยิ่ง monster มีเลเวลสูงมากเท่าไหร่ ไอเทมที่ drop จากตัวมันก็จะมีราคาแพงมากขึ้น หลังจากนั้นก็พยายามเก็บเงินแล้วก็ไปหาซื้อเพชรกันเอาเองก็แล้วกันนะ
กูไม่น่าถามมึงเลย เสียเวลาชีวิตชิบหาย
อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ